อานิสงส์การกรวดน้ำ ในครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งอยู่ในเมืองสาวัตถีนั้น มีทรัพย์สมบัติอยู่80 โกฏ พราหมณ์ผู้นั้น มีบุตรชายคนหนึ่งเป็นที่รักมาก เพราะมีบุตรชายคนเดียว พอบุตรชายมีอายุได้ประมาณ17 ปี ก็เกิดโรคาพยาธิ มาเบียดเบียน ก็ถึงซึ่งความตายไป พราหมณ์ผู้เป็นพ่อและแม่ บังเกิดความทุกขเวทนา โทมนัสโศกเศร้า เสียใจ เพราะอาลัยรักในบุตรที่ตายไปอย่างยิ่ง จึงสั่งให้คนใช้ที่เป็นบริวาร นำเอาไปเผาในป่าช้า และสั่งให้ปลูกศาลาขึ้นหนึ่งหลัง มีเสื่อสาดอาสนะ แล้วจัดทาสคนหนึ่ง ไปคอยปฏิบัติรักษาอยู่ในป่าช้านั้น เพื่อจะได้ส่งข้าว น้ำ อาหาร ทุกเช้าและเย็น ให้แก่ลูกชายของตนทุกวันมิได้ขาด ทำเหมือนกับบุตรชายของตน ยังมีชีวิตอยู่ ทาสผู้นั้น ก็ทำตามคำสั่งอยู่เสมอ มิได้ขาดเลยแม้สักวันเดียว อยู่มาวันหนึ่ง บังเอิญฝนตกหนักมาก น้ำก็ท่วมหนทางที่จะไปนั้น ทาสผู้นั้น จะข้ามไปก็ไม่ได้จึงกลับมา ในระหว่างทาง พบพระภิกษุรูปหนึ่งมาบิณฑบาต ก็เลยเอาอาหารนั้น ใส่บาตรให้เป็นทานแก่พระภิกษุ แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญนั้น ส่งให้แก่ผู้ตาย ลูกชายที่ตายไปนั้น มานิมิตในฝัน ให้พราหมณ์ผู้เป็นพ่อว่า ข้าพระเจ้าได้ตายไปนานแล้ว ไม่เคยได้กินข้าวเลยสักวันเดียว เพิ่งจะมาได้กินข้าวแต่วันนี้ วันเดียวเท่านั้น ครั้นพราหมณ์ผู้เป็นพ่อ ได้นิมิตฝันอย่างนี้ ก็ใช้ให้คนไปตามทาส ผู้ไปคอยเฝ้าปฏิบัติ มาถามไถ่ดู ทาสผู้นั้นก็ตอบว่า ข้าพระเจ้าไปส่งข้าวทุกวันทุกวัน แต่วันนี้ ข้าพระเจ้าไปไม่ได้ เพราะฝนตกหนัก น้ำท่วม ก็กลับมาพบพระภิกษุรูปหนึ่ง มาบิณฑบาต ข้าพระเจ้าก็เลยเอาข้าวนั้นใส่บาตร แก่ภิกษุรูปนั้น แล้วอุทิศบุญนี้ไปให้บุตรชายของท่าน บุตรชายของท่านก็คงจะได้กินข้าวแต่วันนี้วันเดียวดังนี้แหละ ครั้นพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็คิดว่า เราจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเสียก่อน จะได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า เป็นอย่างไร พราหมณ์ก็ถือดอกไม้ธูปเทียนของหอม เข้าไปสู่สำนักพระพุทธเจ้า แล้วบูชาเครื่องสักการะนั้น แล้วนั่งที่สมควรแก่ตน ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ชายหญิงทั้งหลายในโลกนั้น ครั้นเขาตายไปปรโลกแล้ว ผู้อยู่ภายหลัง ได้แต่งข้าทาสชายหญิง ให้ปฏิบัติ แล้วปลูกศาลาไว้ให้ เอาเสื่ออาสนะ ช้างม้าวัวควาย ไปในป่าช้านั้น จะได้อานิสงส์แก่ผู้ตายไปนั้น หรือไม่พระพุทธเจ้าข้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสธรรมเทศนาว่า ดูก่อนพราหมณ์ จะให้เป็นอานิสงส์แก่ผู้ตายนั้น ควรถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร กรวดน้ำอุทิศบุญกุศล ที่ตนได้กระทำนั้นให้แก่ผู้ตาย จึงจะเป็นผลอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ไพศาล ผู้ที่ตายไปแล้วนั้น ครั้นได้รับอุทิศอันให้แล้ว ก็จะพ้นทุกข์ทั้งมวลนั้น ได้อย่างแน่แท้ ครั้นพราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ชื่นชมยินดีอย่างมาก แล้วทูลอาราธนาพระพุทธเจ้ากลับพระภิกษุสงฆ์ ไปสู่บ้านเรือนของตน เพื่อฉันภัตตาหาร ครั้นสมเด็จพระพุทธเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์ ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ได้ถวายปัจจัยสี่ มีจีวรเป็นต้น แล้วกรวดน้ำอุทิศบุญไปให้แก่ลูกชายของตน องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ได้ตรัสเทศนาว่า ดูก่อนพราหมณ์ ตั้งแต่นี้ต่อไป อย่าได้ไปปฏิบัติอยู่ในป่าช้านั้นอีกเลย ท่านจงรักษาศีลภาวนา อย่าได้ขาด บุตรของท่านก็จะได้พ้นทุกข์ ขึ้นไปเสวยสุขในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาจบลงแล้ว บุตรชายของพราหมณ์ผู้ตายไปแล้วนั้น ก็พ้นจากเปรตวิสัย ได้ไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองสูง12 โยชน์ มีนางฟ้าเทพอักษร1,000เป็นบริวาร พราหมณ์ผู้เป็นบิดา ก็ตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปด ตราบเท่าสิ้นชีวิตแล้ว ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีปราสาททอง และเทพกัญญา10,000เป็นบริวาร ดังนี้เป็นต้น